อันดับ1กับ2นะครับเอาเมื่อกี้
ครับสวัสดีครับผมมิสเตอร์ Channel RL นะฮะขณะนี้อยู่ที่ในงานนะครับ
ยังไม่ติดทีอ่ะพี่ ผมเห็นติดแล้วผมก็เลยเรียก
ไม่เข้าใจกันคือรถต้องจับสลากและติดเบอร์
ดีเด็ก battle นะครับ ขณะนี้เป็นการแข่งขันนะครับรุ่นนี้เลยนะฮะ
มันมีผล ไม่ใช่ติดเบอร์เรียงให้ใครก็ได้ โจ้ปิงปอง
KSR นะครับ MSX นะครับเราที่ 34 นะฮะ 3 4 3 4 นะฮะ NFR
อ่ะ
MSR
นำมานำรถมาเอาเจ้าขี่เองใช่ไหม
KSR MSX นะฮะ
<laughs> จอดฝั่งนี้ก่อน
จังจอยนะ
เอาเร็วบ้าน เอาไอ้โจ้ไปไหนอ่ะ
หลับไปหนึ่งครับพอทำงานสบายๆหลับ
ครับ เอาปิงปองหลุดอีก นี่นะ ล้างแยงเลยเอาใส่ถุงก่อน ว้าว เอาจับแล้วแปะจับมาตามนี้เลยนะหมายเลขตามลูกปิงปองนะเอาวัดดวงกันหน่อย
บิงฮะบิงเท่าแก่น้อยนะครับจะมีโอ้โหมีหลายคันนะวันนี้นะ
เอาใครนะหมายเลข1 2 3 มาแท็กเอเลยเหมือนเดิม
เดี๋ยวติดเบอร์ใหม่นะครับเดี๋ยวติดเบอร์ใหม่
ตาโตอะไรนะฮะ
แต่ถ้ามันได้จุดถึงก็มันถึงอ่ะ แต่เราไม่ได้กันตามไปครับไงนั่นง่ายๆเฟ่ๆ
เอาไปดูในสนามเลยนะฮะว่า จะเริ่มดำเนินการแล้วนะโอ้โห
เอาอยู่นี่ก็ได้เอา สองอยู่กลางสองอยู่กลาง สองอยู่กลางให้หนู
หมายเลข2อยู่ตรงกลางนะฮะ
เอาแค่สองคันนี้
รุ่นนี้ไม่เท่าไหร่นะท่อนะบางรุ่นนะโอ้โคตรดังนะท่อปลายท่อแล้ว
ที่สามกลับเต็นท์ไปเลยเอาแค่ที่หนึ่งที่สองนะรถสามคันนะ หมายเลขหนึ่งมา หมายเลขหนึ่งหมายเลขหนึ่ง
เริ่มยิงทะลุนะครับดังโคตรนะ แต่ลอยคันนะฮะช่างจอยเนี่ย
อ๋อมันมีรถขี่ครับ
ไปแล้วนะไป
ครับ
โอ้ยยางระโอ้ยางระเบิด จอย
รถแรง
โอ้โหยางหลุดนะฮะยางระเบิด
หยอดน้ำก้อยใส่วะ
โอ้โห
ไป
โอ้ นึกถึงไอ้เรื่องนี้เลย ว่าอะไรนะที่มันวิ่งบนรางรถไฟอ่ะ
โคตรเลยนะฮะ ตัวขับมี
โอ้
power มี
ย
ไม่ต้องดูไป
โอ้มีเซนส์นะฮะสุดยอดนะ
เอาถึงไหมพี่ดู
โอ้โห
ถ้าถึงก็ได้ลงนะ โอ้โห60เสียใจด้วย
เสียดายนะฮะ มีทีมงานจะไปช่วยเข็นนะเนี่ย
อยากให้ลงทุกคนแหละนะครับกติกาก็คือกติกานะครับ
ยางหลุดออกจากล้อนะ
บอกแล้วรถแรง
เดี๋ยวมันกลายเป็นเรื่องตลกกันนะครับ
โอ้โหรถแรงก็อย่างนี้นะฮะ
ได้ ดวง
อ่ะนี่อะไร
ใครด่า
ไม่ใช่
ไอเด็กๆมั่งเด็กๆมั่งลุย
อ๋อ
ผมหมายถึงไขมัน ผมไขมันส่วนเกินเยอะ
4 5แท็กบี1 2 สองคันเมื่อกี้มา
มีคนไหนอีกนะครับมาช่าง
เอามาดูครับที่หนึ่งที่สองที่สามนะ
บิ๊ กเข้าเลยบิ๊กชิงเลยบิ๊ก
ที่สามไม่เข้าเช็คชัยนะ
บิ๊ก
ก็โอ้โหยางมันหลุดไปนะ โคตรเสียวเลยนะ
4 5ไปนู่นเลย เลือกเอา ชิงเลยชิงเลย
ก็เมื่อกี้ครับเอาที่หนึ่งที่สองไปนะฮะแล้วก็
เดี๋ยว
มาดูครับนี่มาดูชิง1 2 3 4นะฮะ นี่นะทุกการนะฮะ
เอาเร็ว
ก็อย่าลืมครับแชร์ต่อบอกต่อเล่าต่อแล้วเป็นกำลังใจสำหรับคนทำคลิปแล้วก็ช่างนะช่างต่างๆนะแล้วก็
ถือว่าได้ที่สี่ไป
เอามีไหมครับ KR KR KR
เออ
150ตัวนี้มีไหมครับ
ไม่คล่อง
มีปัญหาแล้วอ๋อ
7 กิโล
ก็คันนี้มีปัญหาก็ได้ที่สี่ไปเลยนะฮะเพราะสตาร์ทไม่ขึ้นนะสตาร์ทไม่ได้
เอาเตรียมมาจับสลากครับ 5 คัน
โอ้โหเมื่อกี้ยังวิ่งอยู่นะ
น่าจะเป็น ไอ้จ้อยมาแน่นอน
เบ้ง ทำไมอ่ะไม่ติดอ่ะเครื่องดับ โอ้โห ก็ถือว่าโอเคนะฮะ เครื่องดับไปนะฮะสตาร์ทไม่ติดนะฮะ ก็อย่าลืมช่วยแชร์ต่อบอกต่อแล้วต่อเป็นกำลังใจสำหรับ ตัวขับแล้วก็ช่างด้วยนะฮะ
จบแล้วพี่เร็วเหลือเกินพี่ เมื่อกี้ผมตกตั้งไว้ยังเหม็นไม่หายเลย
อันนี้ใครอ่ะเนี่ยเขามาเยี่ยมใครอ่ะ
และผมจะจบลันโลด้วย
มาเยี่ยมใครอ่ะทำไมต้องใช้ลิ้นด้วยอ่ะ
ไปแล้วเอ้ยไม่ใช่แม็ก
154 จังหวะครับ
อ๋ออย่าลืมนะเอาชาเย็นมาฝากบังเขาด้วย
เกือบแดง
154 จังหวะ
มาขับรถด้วย
<laughs>
แม็กเกือบแดง
เอามาดูนะครับฝั่งโอ้โหเมื่อกี้ <coughs> สุดๆเลยนะฮะ โอ้โหยางหลุดออกจาก ล้อแม็กไอ้ล้อโอ้โห โอ้โห เสียดายนะฮะ มันหลุดไปได้ไงเนี่ย เหลือเชื่อนะฮะ หลุดออกมาเมื่อกี้ตอนที่วิ่งนะฮะเดี๋ยวให้ดูนะ กี่นาทีที่เท่าไหร่นะฮะ โอ้โห แรงจนหลุดออกมาแล้ว
มาครับมาครับเดี๋ยวผมแข่ง KR เสร็จผมก็จะปล่อย4 จังหวะเลย ไปเอามาไป เอาไปเอารถมาเลยรอเลยไป
เอาถ้วยมา โอเคก็ดัง ทีนึงไปมึง ชอบเข้ามาวะ
โอ้ตีไฟท้ายหลุดเลยครับแรงมาก
ชอบ นี่มึงชอบไปอบ
อย่าลืมสนับสนุนช่างจอยด้วยนะครับบาง
ผมมึงไปอบ
ก็รถของแกนะครับแรงมากนะฮะจนนะฮะ
จับมือข้างหลังเลย
ล้อหลุดออกเลยนะฮะก็สามารถไปสนับสนุนช่างจอยได้ครับที่บางกล่ำนะฮะ นี่แรงสุดๆครับล้อหลังฟรีไปเลยนะ
เอาท่านผู้ชมหลบหน่อย ถ้าเสร็จแล้วก็หลบหน่อยครับ
ถ้วยรับถ้วย
ขึ้นรับด้วยเสร็จครับ
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยของใครทั้งใกล้
แล้วก็ยางก็ตีไฟท้ายนะ
เอาเลยครับ
หงายไปเลยนะฮะ
ช่างโถมยิง เอาจับไป
ครับเลยเราไปครับวันนี้เหรอ
โถมยิง
โอ้เนี่ยตัวขับครับมี
เดี๋ยวนี่มันมีอยู่ 6 คันนั่นนี่
ประสบการณ์นะฮะ
โอเค ไปกี่
มาดูครับที่1 2 3เอาขึ้นเวทีกันแล้วนะ
โคกมึงไปขี้เองได้เซ็
ดีนะครับลืม
เอา
เยอะกว่า
ถ่ายไปนะฮะ ก็อย่าลืมครับเป็นกำลังใจด้วยนะครับตัวขับต่างๆนะนี่
8 70
นะฮะ คันนี้ลายสวยนะคิตตี้นะ ก็
คันนี้แผ่ขายเลยจะไป 60,000 นะแผ่ขายเลยนะ60,000ครับให้เอาคันนี้
สนับสนุนด้วยนะครับ
ผมบอกเลยแต่แผ่ขายเลย
วันนี้ผมพาชมมาดูนะครับในงานกิจกรรมทุกวันนะฮะก็จะมีทุก
ขายตรงนี้เลยเห็นไหม
งานดีเดย์เน็ตเบเคิลนะจะมีการแข่งขันทุกวัน อาทิตย์ของเดือนนะฮะตั้งแต่เดือนกุมภาไปถึง นะฮะเดือน6นะครับแล้วเดือน 7 หยุดไปงานอีกงานหนึ่งนะฮะแล้วก็ตั้งแต่เดือน 8 หยุด
เอา 6 คัน ฟังนะครับ 2ชุด เนาะ 2 ชุดเอาที่1กับที่ 2ที่
แล้วเดือน 9ต่อไปแล้วไปถึงเดือน
3 กับเต็น
นะ ครบรอบนะมีทั้งหมด
นะจ๊ะที่3กับเต็น
8ถึง 9งานครับในปีนี้นะสำหรับ
2ไปอยู่ตานุ เฮ้ยเอารถไปไหนอะ
งาน D-Day The Battle นะครับ
ออกไปเอา หมวก เร็วๆเลยนะไอ้แสนรีบเลย1 2 3ครับรีบนี้เลย1 2 3พี่โอ ครับ